ปราสาทหินพิมายครับ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา นี่ก็เป็นส่วน จุดหนึ่ง เอ่อค่อนข้างซับซ้อนมากครับ เป็นชั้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 นเดี๋ยวผมจะลองเดินจาก ชั้นด้านนอกก่อนนะครับ นั่นคือชั้นด้านนอก ของในตัวปราสาท ในส่วนปราสาทตรงนี้เรา อืมไม่ทราบว่าชื่ออะไรอะครับ นี่เป็นอีกชั้นหนึ่งครับ มีคนมาเรียงหินนะฮะ